อ่ะโอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะพบกับผมเติร์ด Gamer YT หรือเติร์ดเกมเมอร์ยูทูบนะอ่ะก็วันนี้จะมาโปรโมท channel นะอ่ะ EP ที่ 6 แล้วนะครับวันนี้จะมาโปรโมทช่อง HBKKTV นะครับchannel นี้ก็จะทำเกี่ยวกับ เพลงนะครับเพลงพวก Minecraft นะอ่ะก่อนที่มาดูคลิปของเขานะ ก็ฝากที่จะกดติดตามนะฮะกดติดตามนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดปุ่มลูกกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเขาด้วยนะครับ มาดูวิดีโอของเขาเลยนะครับ วิดีโอเขาก็จะลงเกี่ยวกับ Minecraft นะ เพราะว่าเขาเป็นคนรัก เพลง Minecraft นะ ก็อาจจะนานๆเขาลงสักทีนึงนะเพราะว่า อาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ มีเพลง Minecraft นะแล้วก็มีเพลงของคนดังด้วยนะครับ เพลง PewDiePie นะครับ มีหลายเพลงมากเลยนะครับ มาดูที่ playlist ของเอ้ยไม่ใช่อ่ะมาดูที่เกี่ยวกับของเขาเลยนะครับ ก็มีผู้ติดตาม 2,553 คนนะฮะ แล้วก็มีคนดู 2,000 เอ้ย 20,000 นะฮะ 6,900 เอ้ย 6,000 ไม่ใช่ดิครับ ขออภัยนะฮะ มีวิวก็ 20,689 นะครับ ก็เขาเกี่ยวกับเขาบอกว่า กดติดตาม หรือ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คือผมชอบ ลงเพลง Minecraft มาก เพราะมันเพราะดี ก็มีคนส่วน ก็บอกว่าเพลงเพราะดีนะ ผมก็ ยินดีนี้แหละ ที่ผมชอบเพลง Minecraft ก็อะไรประมาณนี้เป็นสมาชิกเมื่อ 21 ตุลาคม 2015 นะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมซื้อเสื้อนะ เฮ้ย ไม่ใช่ครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เขานะครับ ก็ใกล้จะ 300 Subscribe แล้วเนาะ ก็ช่วยกันกดติดตามเขาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ